สวัสดีครับพ่อับผมทนาวิทยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่539นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปในย t u b e พิมพ์คำว่าทนาวิทยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษา,ากษา็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอในช่องทาง u t u b e นะครับในต,ตอนที่539เกเนี่ยก็เป็นเรื่องกรณีที่การขอคืนรถยนต์ของกลางเนี่ยทำไมถึงศาลไม่สั่งให้คืนนะครับการขอคืนรถยนต์ของกลางเนี่ยในคดีที่เป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ย ทำไมศาลไม่คืนให้เจ้าของเพราะอะไรนะครับก็หลักกฎหมายในประบวนกฎหมายอาญาเนี่ยมาตรา36เนี่ยเขาก็ได้บัญญัตินะครับว่าในกรณีที่ศาลสั่งให้ริบทรัพย์สินนะครับหากปรากฏในภายหลังนะครับโดยคําเสนอของเจ้าของที่แท้จริงว่าผู้ที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้รู้เห็นด้วยเป็นใจในการกระทำผิดนะครับก็ให้ศาลสั่งให้คืนทรัพย์สินถ้าทรัพย์สินนั้นยังคงมีอยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงานแต่คําเสนอจะต้องยื่นภายใน1ปี นับแต่วันคําพิพากษาถึงที่สุดนะครับก็เราจะได้หลักแล้วนะครับว่าหากเป็นการขอคืนของกลางเนี่ยผู้ที่จะมีสิทธิ์ยืน่นคําร้องขอคืนของกลางต่อตํารวจหรือต่อศาลเนี่ยก็จะต้องเป็นนะครับเจ้าของทรัพย์สินนะครับทีนี้คําถามก็คือหากรถยนต์เนี่ยถูกใช้ในการกระทําความผิดเช่นไปขนยาเสพติดนะครับเรายังเช่าซื้อรถยนต์อยู่นะครับปรากฏว่ามีนายกอไก่มายืมรถเรานะครับไปใช้นะครับ ขนยาเสพติดแล้วรถเนี่ยถูกยึดนะครับรถถูกยึดนะครับทีนี้ปรากฏข้อเท็จจริงต่อมานะครับว่าเราไม่ทราบนะครับว่าศาลเนี่ยสั่งให้ลิฟนะครับเราไม่ได้ไปรับคืนภายในหนึ่งปีตามมาตราสาสิบหกนะครับทีนี้ตามกฎหมายเนี่ยทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยถือว่าเราจะขอคืนได้ไหมจะถือว่าเราเป็นเจ้าของผู้เช่าซื้อรถเนี่ยเราจะขอคืนได้ไหม ที่นี้ก็เป็นคำพิพากษาสารดีกาที่2 3 28ทับ2,563นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพศ2,563เนี่ยก็ได้วิจัยนะครับว่าผู้เป็นเจ้าของที่แท้จริงที่มีสิทธิยื่นคำร้องขอคืนของกลางตามมาตรา36นั้นหมายถึงเจ้าของทรัพย์สินในขณะที่มีการกระทําความผิดมิใช่เจ้าของทรัพย์สินที่มีการที่ได้ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินที่ได้มาหลังจากการกระทําผิดนะครับคดีนี้เนี่ย รถเนี่ยถ้าสรุปให้ฟังสั้นก็คือรถบรรทุกของกลางจากบริษัทผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยถูกยึดนะครับแล้วศาลมีคําสั่งให้ลิบรถนะครับรถด,ดังกล่าวเนี่ยจึงตกเป็นของแผ่นดินเพราะว่าไม่ได้มายื่นคําร้องขอคืนภายใน1ปีทีนี้นะครับเมื่อตกเป็นของแผ่นดินเนี่ยผู้ร้องเนี่ยเป็นผู้เช่าซื้อรถเนี่ยจะมายื่นคําร้องขอคืนรถบรรทุกไม่ได้นะครับจะยื่นคําร้องขอคืนรถบรรทุกไม่ได้แม้ผู้ร้องจะไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิดนั่นเองนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กับทนายวิยุทธ์นะครับพบกันใหม่อก,กันหน้าสวัสดีครับในตอนที่539ครับสวัสดีครับ